หากคุณเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และใช้สารเสพติด คุณจำเป็นต้องรู้เรื่องเหล่านี้ เราจะพาไปทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆ สารเสพติดแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ดังนี้ หนึ่ง ประเภทกดประสาท สอง ประเภทกระตุ้นประสาท สาม ประเภทหลอนประสาท สี่ ประเภทออกฤทธิ์ผสมผสาน คือทั้งกระตุ้น กด และหลอนประสาทร่วมกัน เมื่อรู้ว่าสารเสพติดมีกี่ประเภท ไปทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องกันต่อเลย ว่าสารเสพติดมีผลต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี อย่างไร เริ่มที่สารเสพติดกับการกินยาต้านไวรัส เอช ไอ วี โดยการดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดอาจทำให้ลืมกินยา กินยาไม่ตรงเวลา ทำให้ปริมาณเชื้อ เอช ไอ วี สูงขึ้น และเกิดโรคต่างๆดังนั้นจึงควรแจ้งแพทย์ผู้รักษาเพื่อหาแนวทางลดการใช้สารเสพติด รวมถึงควรกินยาต้าน เอช ไอ วี อย่างต่อเนื่อง ตรงเวลา จนไม่พบเชื้อไวรัสในเลือด จะได้ไม่ถ่ายทอดเชื้อไปสู่ผู้อื่น สารเสพติดกับการรักษา เอช ไอ วี โดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารกระตุ้นประสาทกลุ่มแอมเฟตามีน อาจทำให้ตับเสื่อมสภาพเร็วขึ้น มีผลต่อกระบวนการกำจัดสารพิษในร่างกาย นำไปสู่การใช้ยาเกินขนาดทั้งนี้ยาต้าน เอช ไอ วี บางตัวมีผลต่อระดับยาเมทาโดนในเลือดลดลง และในอีกทางหนึ่ง ยาเมทาโดนจะเพิ่มระดับยา เอ ซี ที ให้สูงขึ้น ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงมากขึ้น แต่สำหรับยา ที แอล ดี จะไม่มีผลกระทบ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราควรปฏิบัติตัวดังนี้ติดตามค่าการทำงานของตับทุกปี หากกำลังรักษาด้วยเมทาโดน ควรแจ้งให้แพทย์ทราบ เพื่อติดตามอาการใกล้ชิด หลีกเลี่ยง หรือลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารกระตุ้นประสาทกลุ่มแอมเฟตามีน หรือสารเสพติดอื่นๆ สารเสพติดกับการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งภาวะเมาสารทำให้การคิดตัดสินใจลดลง มีโอกาสติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไวรัสตับอักเสบ บี ซี หรือส่งต่อเชื้อ เอช ไอ วี ให้กับผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ ส่วนวิธีปฏิบัติตัวให้ปลอดภัยทำได้ง่ายๆ คือใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องทุกครั้ง ขณะมีเพศสัมพันธ์ ใช้เจลหล่อลื่นเพื่อลดการบาดเจ็บจากการมีเพศสัมพันธ์ ตรวจคัดกรองโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ หรือทุกครั้งเมื่อมีความเสี่ยง ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ ชนิด บี และไวรัส เอช พี วี พาคู่นอนไปตรวจคัดกรอง เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สารเสพติดกับการมีเพศสัมพันธ์ในปาร์ตี้เซ็กส์ทำให้ขาดสติควบคุมการกระทำของตัวเองไม่ได้ มีโอกาสเมายา หมดสติ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เกิดความเสี่ยงท้องไม่พร้อม เสี่ยงติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เสี่ยงใช้ยาเกินขนาด โดยความเสี่ยงที่พูดมาเมื่อสักครู่ สามารถป้องกันได้ดังนี้ หลีกเลี่ยงการปาร์ตี้กับคนแปลกหน้า มีความรู้ ความเข้าใจ ประเมินความเสี่ยง ฝึกทักษะป้องกันตนเองได้ ศึกษาข้อมูลการเข้าร่วมปาร์ตี้เซ็กส์และสารเสพติดอย่างปลอดภัย หลีกเลี่ยงใช้สารเสพติดร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์ ศึกษาปฏิกิริยาระหว่างสารเสพติดชนิดต่างๆ ที่ทำให้อวัยวะเพศชายแข็งตัว เตรียมเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินให้พร้อม เรื่องสุดท้ายที่เราต้องรู้ คือการใช้สารเสพติดชนิดฉีดให้ปลอดภัย ซึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึง คือการเลือกตำแหน่งการฉีด โดยที่ตำแหน่งสีแดงเป็นบริเวณที่อันตรายมาก หากแทงเข็มผิดพลาดอาจทำให้เสียชีวิตได้เลย ทั้งนี้การใช้สารเสพติดชนิดฉีดมีข้อควรระวังได้แก่ ส่วนวิธีการใช้สารเสพติดชนิดฉีดให้ปลอดภัยทำได้หลายวิธี อาทิ ใช้อุปกรณ์สำหรับการฉีดสารที่สะอาดอยู่เสมอ ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น เป็นต้น